การตื่นนอนด้วยเสียงระฆังที่ไม่คุ้นเคย หวังว่าจะคุ้นชินในเวลาไม่กี่วันนะ ยังไม่มีกลิ่นเท่าไหร่ แต่จำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างกับเสื้อผ้าในเร็วๆนี้ หน้าอกมันกระเพื่อม เลยทำให้ไม่มีสมาธิเลย ก่อนอื่นวันนี้ต้องไปพบกับพวกอันเบิร์ตและคนอื่นๆ และก็ให้คำตอบกับพวกเขา ขอเวลาคิดหนึ่งคืน อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณฮารุกะ ขอโทษนะ คุณเป็นใครและรู้จักชื่อฉันได้ยังไง อาราราเผลอทำให้ประหลาดใจไปเสียแล้ว ดิฉันมีชื่อว่าวิเซ่เลวาลีนค่ะ เป็น clan master ของปีกทองคำ ดิฉันได้ยินเรื่องราวของคุณจากเอริน่า เอริ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้คุณบอกว่า clan master นักผจญภัยระดับหนึ่ง ใช่แล้วจ้า ฟูฟูศึกษามาดีเลยนะเนี่ย เกร็ดความรู้ 1. ปาร์ตี้คือกลุ่มที่รวมกันชั่วคราว ชั่วคราวในการทำภารกิจ 2. ทีม คือปาร์ตี้ที่ลงทะเบียนทางการกับกิลด์ 3. Clan คือกลุ่มขนาดใหญ่ที่ได้รับการอนุมัติจากกิลด์ประกอบด้วยหลายทีม พบได้ในเมืองใหญ่เท่านั้น การตั้ง clan คุณต้องเป็นนักผจญภัยระดับหนึ่ง แล้วคนที่สุดยอดอย่างคุณมีธุระอะไรกับฉันงั้นหรอ นี่เราทำอะไรผิด ระวังตัวขนาดนั้นฉันรู้สึกเศร้า ขอโทษที่เสียมารยาทล้อเล่นนะฮารุกะนี่ใจดีจริงๆ วันนี้ฉันแค่อยากมาทักทายคุณ ส่วนนี้ของฝาก ขอบคุณมากๆ นี่คือชุดชั้นในกำลังต้องการใช่ไหมกำลังกังวลอยู่เลยมันอาจจะไม่พอดี แต่ตอนนี้ต้องอกแล้ว ดิฉันเลือกชุดที่ดีที่สุดมาเลยนะ โปรดอย่าลังเลที่จะใส่มัน ดีใจที่ได้เจอกันวันนี้ เราพบกันใหม่น่ากลัว นักผจญภัยระดับหนึ่งที่จู่ๆเอาชุดชั้นในมาให้ตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน ชุดชั้นในก็มีประโยชน์ก็จริง แต่ยังลังเลที่จะใส่มัน เนื่องจากกลัวเลยดองไว้ในห้องก่อนโหดร้าย วันนี้เราจะไปพบพวกอันเบิร์ตกับคนอื่นๆให้ได้ ฉันบอกว่านายเลิกมาเกาะแก่ฮารุกะสักที คุณเอริ คุณคิดว่าตัวเองเป็นใคร ผู้ปกครองหรือยังไง ช้าก่อน ได้โปรดอย่าสู้กันเลยนะ ฮารุกะ คุณยามากิชิ ผมบอกคุณไปตรงๆเลยนะ คุณเอริได้โปรดอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้ เสียใจด้วยอย่า ฉันคุยกับเธอไปนานแล้ว นายต่างหากที่ต้องถอย เอ๊ะ จริงด้วย เรื่องที่พักฉันควรอธิบายให้เร็วกว่านี้ ฉันทำให้คุณรับรู้สึกไม่สบายใจเพราะเหตุนี้ ต้องขอโทษเป็นอย่างสูง ผมไม่ได้โกรธคุณเลยนะ คุณยามากิชิ ใช่แล้วฮารุกะไม่ต้องจำเป็นต้องขอโทษเลยนะ ไม่ มันคือการเนรคุณ แม้ฉันควรจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบมากกว่านี้ แต่กลับพึ่งพาความเมตตามากเกินไป
เฮ้ย พวกเองทำอะไรวะ ทำไมอาเจ๊ของพวกเราถึงก้มหัวให้เนี่ย
โต้เจ้าราวที่อยู่ตรงนั้นแหละ มันตาม stalker อาเจ๊ของพวกเราอยู่
ใครมันจะทำเรื่องแบบนั้นกัน พวกนายเป็นใคร
มันเป็นแบบนั้นจริงๆ
ฉันจะไม่ให้แกแตะต้องตัวเธอได้หรอกเว้ย
พอกันทั้งคู่นั่นแหละ ผู้หญิงไม่ชอบผู้ชายหัวรุนแรงหรอกนะยะอะเอลิ
อันธพาลอย่างพวกนายต่างหากมาทำอะไร คุณเอลิ คุณก็ไม่ต้องเนียนลากตัวเธอไปเลย ไม่เกี่ยวกับแกเฟ้ย
สถานการณ์อีนี้มันอีหยังว่าทำอะไรไม่ถูกเลย แค่เราแค่อยากมาคุยกับพวกอันเบิร์ตเท่านั้น หรือจะนอนไปถึงเมื่อไรจะได้อาหารเช้าแล้วนะ
เอ๋โคลิ
นี่หรือจำไม่ได้หรอว่าเรานัดฮารุกะเอาไว้น่ะ ค่ะ จริงด้วย อ้าวอรุณสวัสดิ์หรือโทน่า
อรุณสวัสดิ์
กินข้าวเช้าหรือยังน้อ งั้นลงไปกินด้วยกันมา
เอ๊ะ เอ๊ะอะไรกัน ปาลองคารมตั้งแต่เช้านะ ปาลอง นั่นฮารุกะ
โอ้ดีใจที่ทั้งสามมาที่นี่ รอสักครู่ได้ไหม เดี๋ยวฉันมาน่ะ
ดูเหมือนจะเกิดเรื่องใหญ่เลยนะ
มีอีหยังกันนะ
นี่พวกนายรู้จักดักเอลคนนั้นเหรอ อืม ใช่แล้วล่ะ เพิ่งรู้จักกันเมื่อวานน่ะ เธออยู่คลาสเดียวกันกับพวกเราแล้วเพิ่งชวนเธอเข้าปาร์ตี้นะ เห็นทีคงเป็นไปไม่ได้แล้วหรอมั้ง เพราะเขาทะเลาะกันเพื่อแย่งดักเอลคนนั้นยังไงล่ะ แม้แต่ลับก็เล็งเธอไว้ด้วย อะไรที่เป็นไปไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าอะไรดีกว่าระหว่างปาร์ตี้มือโปรกับมือสวัสดเล่นอะนะ คอยนี่ เดี๋ยวฉันมา หยุดเลยนอคิดจะทำอะไรอยู่ ก็ยิ่งเข้าไปก็ยิ่งเพิ่มปัญหา ดังนั้นคุณฮารุกะ คุณไปทำงานกับผมดีกว่า เฮ้ย อย่าจู่ๆมาเรียกชื่อเธอนะยะ คิดจะทำอะไรของแก จะพาเจ๊ไปไหนวะ อย่างน้อยก็ดีกว่าไปกับพวกนายแล้วกัน ฮารุกะตัดสินใจเรื่องปาร์ตี้ได้หรือยัง ต้องหนักแน่นเข้าไว้นะ
ความหนักแน่นไม่มีอยู่ในหัวเลยจ้า ต้องรีบตัดสินใจไม่อยากรบกวนคนแถวนี้ พวกอันเบิร์ตก็รออยู่ ขอตัวเดี๋ยวนะ ฉันจะเข้าร่วมปาร์ตี้กับพวกเด็กๆพวกนี้ เพราะงั้นต่อจากนี้คงไปอยู่กับพวกเขาสักพัก ฉันดีใจที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมกับพวกคุณ เพราะงั้นเลิกทะเลาะกันได้แล้ว
จะจริงเหรอฮารุกะที่จะมาอยู่กับปาร์ตี้กับพวกเรานะ่ะ
คิดว่าหรือจะไปเข้าร่วมกับปาร์ตี้อื่นซะแล้ว
วัยรุ่นนี่ดีจังเลยนะ งั้นรีบไปเช็คกระดานกิจกรรมกันเถอะ ตอนนี้เลย
โล่งอกไปทีกังวลสุดๆอยู่เลย ว่าเขาจะปฏิเสธเราหรือเปล่า ตอนนี้สบายใจได้แล้ว คุณรับ
คุณฮารุกะ
ฉันอยากกล่าวขอโทษคุณมาตลอดเลย แล้วก็ขอบคุณอีกด้วย
ไม่เป็นไร ผมต่างหากที่ทำตัวเป็นเด็กไปได้
งั้นเหรอ ฉันรู้สึกขอบคุณในความช่วยเหลือของคุณ แต่ฉันกลัวว่าหนี้สินมันจะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากฉันไม่มีเงินน่ะ
คุณฮารุกะ หากคุณประสบปัญหาขอแค่คุณนึกถึงผมเป็นคนแรกผมก็ดีใจแล้ว เยดพ่อคนหล่อ แล้วเจอกัน เป็นชายที่น่ารังเกียจ
ขนาดนั้นเลย อีสุดๆเลยล่ะ
สักวันหนึ่งเดี๋ยวก็ได้กันนะเกลียดหน้ากันแบบนี้
ตาโต้นี่
อะจริงด้วยอาเจ๊ครับ ผมขอเวลาแป๊บหนึ่ง วันนี้ผมมาเพื่อเอาสิ่งนี้มาให้ ชุด คุณบอกว่าคุณไม่มีชุดเปลี่ยนเลยตั้งแต่เมื่อวาน
ขอบคุณนะคราวหน้าเดี๋ยวจะตอบแทน
ไม่ต้องไม่ต้อง นี่เป็นคำขอโทษ
เรื่องอะไรกันเหรอ เยอะแยะเลยล่ะ หลายสิ่งหลายอย่าง เรามาโลกนี้เพียงไม่กี่วันก็เกิดเหตุการณ์มากมายในชีวิต แต่สุดท้ายแล้ว
อ่ะจริงด้วยลืมพูดเรื่องสำคัญไปซะสนิทเลย ใช่ใช่ จากนี้ไปฝากตัวด้วยนะฮารุกะ
อืม ฝากตัวเช่นกัน